ภาวะสมองเสื่อมนะคะก็คือเป็นภาวะที่อาการหลงลืมเนี่ยมันเป็นมากขึ้นจนมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนไข้คนนั้นๆนะคะ
ค่ะ
สังเกตว่าหมอจะใช้คำว่ามีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันดังนั้นภาวะลืมอะไรที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้เป็นผลไม่ได้มีผลเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเราอันนั้นยังไม่ถือว่าเป็น
ค่ะ
ภาวะสมองเสื่อม
ค่ะ
อย่างเช่นเคยไหมคะที่ว่าเราลืมเดินไปตรงชั้นชั้นหนึ่งแล้วก็จะมาหยิบอะไร
ฉันมาทำอะไร
ฉันมาทำอะไรตรงนี้เคยไหมคะ
เคยไหมคะเอา
หรือว่าจะเข้าบ้านละแล้วก็แบบกุญแจไว้ไหน
ค่ะ อืม
เป็นไหม
อันนี้น่าจะบ่อยกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ
หรือว่า อันนี้จะมีอีกอันนึงค่ะ
ค่ะ
เคยขับรถอยู่แล้วรถข้างหลังบีบแตรไหมคะ
เพราะว่าเราไม่ไปเหรอคะหรือว่า
บีบแบบ ไม่ใช่เพราะว่าเราลืมแก้วกาแฟไว้ข้างบนรถ
อุ๊ย
3อย่างมาเนี้ยหมอเคยหมดเลยนะคะ
<laughs> จริงปะคะโอ้โห
หมอเป็นโรคสมองเสื่อมหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวบอกลืมพวกนี้นะคะเป็นลืมที่จริงๆมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เวลาเราใจลอย
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
หรือว่าเราคิดเรื่องอื่นอยู่หรือว่าในขณะนั้นเรามีเรื่องที่แบบเรื่องในหัวมากมายมีภาวะเครียดภาวะเศร้าอะไรสักอย่างที่ทำให้ร่างกายสมองเราไม่จดจำอะค่ะไม่เลือกที่จะเก็บมันมาจำอะก็อาจจะทำให้เราลืมอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้ได้
ค่ะ
นะแต่ว่าอะไรที่มันจะต้องเอ๊ะก็คือการลืมอะไรที่เราทำมันอยู่ทุกวันเป็น skill ที่เราเคยมีติดตัวอยู่ 20-30 ปีแต่ณวันนั้นน่ะเรากลับลืมมันเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเงี้ยค่ะอย่างเช่นคนทำอาหารบางคนไม่ต้องเป็นอาชีพก็ได้ค่ะเราชอบทำอาหารเราทำอาหาร
ค่ะ แม่บ้านค่ะ
ให้คนในบ้านทานอะไรเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งเรายืนอยู่หน้าครัวแล้วก็เราไม่รู้จะเริ่มจากอะไรเลยไม่รู้จะเตรียมของอันนี้ยังไงหรือว่าใส่วัตถุดิบผิดลำดับปรุงรสผิดเพี้ยนไปจากที่เราเคยทำนะคะอันนั้นถือว่าผิดปกติพอจะนึกออกไหมคะหรือว่าทางกลับบ้านที่เราเคยขับกลับทุกวันเป็นทางปกติเป็นทางที่เราใช้ทุกวันอยู่ดีๆเราขับเสร็จแล้วเราก็แบบนี่เราอยู่ที่ไหนหรือว่าบางคนยูเทิร์นไปกี่รอบก็ยังเลี้ยวเข้าซอยบ้านซอยเดิมไม่ได้เงี้ยค่ะอันนั้นน่าถือว่าผิดปกติพอจะแยกออกไหมคะว่าอะไรที่มันต้องเอะ
อืม ค่ะ พอนึกออกไหมคะทุกๆท่านเนาะอ่าค่ะ
ใช่ ค่ะแต่หมอว่าหมอ เรื่องลืมนี่หมอก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าตัวเองก็ยังไม่ใช่โรคสมองเสื่อมนะคะเพราะว่าก็ยังไม่ถึงขั้นรบกวนชีวิตประจำวันของเราและคนรอบข้างนะคะ
ค่ะ ค่ะนี่นะคะก็เริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างจุดสังเกตของขี้หลงขี้ลืมกับภาวะสมองเสื่อมนะคะ
ใช่